ดนตรีเริ่มเบาเสียง นักร้องเริ่มลงเพลง ไอ้หมู่เต้นๆ ดีดๆ ลากเก้าอี้มานั่งเป๋นตี้เป๋นตี้ละ ดักแซบ เฮาก็เตียวผ่านเข้าไปอย่างสง่าผ่าเผย ขึ้นขั้นไดเฮือนไปได้สองขั้น ก่ำลังจะขึ้นขั้นตี้สาม เสียงตวยก้นมาละ ก็มันจะฟั่งมาหาห้ามันหยังวะ โอ้ ก็นิมนต์กูมาเตศน์ธรรม ขึ้นไปนั่งบนเฮือน ปี้น้องศรัทธาตังหลาย คนฟังธรรมมีสามคนสี่ตุ๊ปู่จ๋ารย์ นอกนั้นนั่งในเต็นท์ เฮาบ่แกะเม็ดทานตะวันก็เล่าขวัญกั๋น อ้อมอ้ำอ้ำอ้ำ ดื่มฟังผีฟังเมืองสักอย่าง นั่งธรรมาสน์จะบ่ตันอุ่น ปู่จ๋ารย์ก๋านมาหาตุ๊เจ้า ป้อขอปรึกษาหน่อยเน่อ อะหยังอะป้อ อันบ่ต้องเตศน์ธรรมเมินเน่อ เก๊าใบป๋ายใบก็เหาะว่ะ ขอหาดนตรีมาแปง 80,000 ก่อน โอ้โห เฮ้ย กูนั่งรถลุกแม่ริมมา 3 ชั่วโมง ลุกเมืองฝางปิ๊กแม่ริมแหม 3 ชั่วโมง ตึงไปตึงปิ๊ก 6 ชั่วโมง แอ่วบ่ด้าง เฮ้ย เตศน์เก๊าใบป๋ายใบ 5 นาทีเนี่ยนะ โอ้ ป้อกำจ้างยาใดตุ๊เหย เจ้าภาพเปิ้นจะเอาอย่างอั้น ใค่ฮู้ก็ถามเมียคนต๋ายเปิ้นเต๊อะ ไอ้เฮามาคนขี้สวก ปี้มานี่ก่อน ขอถามหน่อย ก็นิมนต์ตุ๊เจ้าลุกแม่ริมมาเตศน์เพอะ พอเหรอ นั่งรถไปเป๋น 3 เป๋น 4 ชั่วโมง แอ่วปอกดปอด้าง แล้วก็เตศน์ธรรม 5 นาทีเนี่ยนะ โอ้ย ตุ๊เหย ปี้กำจ้างจะเยียะใด ก่อนต๋ายผัวปี้มันสั่งไว้ อี้วะ มันสั่งว่าใด มันสั่งว่า อิ สูเหย ถ้าข้าต๋ายนะ ห้ามโศก ห้ามเศร้า ห้ามไว้ทุกข์ ใผใค่กิ๋นก็กิ๋น ใค่เต้นก็เต้น ฟ้อนรำเต๋มตี้ ห้ามใส่ชุดขาวชุดดำ หื้อใส่สีแดง สีฟ้า สีม่วง สีชมพู สีเหลือง ดนตรีวงเนี้ยกรุงเทพฯ ปุ้น 80,000 70,000 เอามาเล่นเต๊อะสู เงินทองข้าเซาะหามา ต๋ายข้าบ่ได้เอาไปตวย หื้อข้ามีความสุขสักครั้งก่อนเผา อี้วะ ไอ้เฮามาคนปากเจ็บ ปี้ ถ้าก่อนต๋ายมันบอกหื้ออี่ปี้ต๋ายตวย อี่ปี้จะต๋ายก่อ อี้ใจ๋ขึ้นน่ะ สมมุติว่าคนต๋ายสั่งไว้ สู ถ้าข้าต๋ายนะ ทำบุญเต๋มตี้เน่อ กิ๋นตานไปหื้อวิดหื้อขาด นิมนต์ตุ๊เจ้าสัก 80 ต๋น ใส่ซองถวายไปเต๊อะต๋นปัน หมดเนี่ย 80,000 ตังค์ข้าเซาะหามา ต๋ายข้าบ่ได้เอาไปตวย หื้อข้าได้ทำบุญยิ่งใหญ่ก่อนเผา บ่มีทาง ก่อนต๋ายมันบอกหื้อมึงนิมนต์ตุ๊เจ้ากี่ต๋น โอ้ย จะไปฟังกำมันอย่างคนจะต๋ายมันเพ้อ มันว่าไปเลย อย่าไปเอามาอย่างตุ๊เจ้า โอ้ เป๋น 70-80 ต๋น นะโมอย่างเดียวก่อน สี่ต๋นกะปอกะ เอามานักมันจะวิดของกิ๋น อี้วะ เนี่ย อย่างเปิ้นตั้งโซแบ่งของกิ๋นแก๋งฮังเลกั๋นนี่ ปี้น้องศรัทธาตังหลาย อย่างว่านะ คนเฮาชอบความสุขสนุกสนาน บางคนมีความสุข หลายคนตี้นั่งฟังเตศน์ตุ๊เจ้าเจื้อว่ามีคนถูกหวย ต้องมีคนเกยถูกหวย ศรัทธาปี้น้อง วันนี้โทรศัพท์ยังดังเลยมาตางนี้นะ ปี้น้องศรัทธาตังหลาย เจื้อว่าหลายคนตี้นั่งฟังเตสน์ต้องเกยถูกหวย ใผตั้งใจ๋ฟังจะได้เลขหวยเน่อ อย่างหวยสิ้นปี๋วันพูก หวยออกวันพูกนี่แหละก็หวยออกนั่นนะ ปี้น้องศรัทธาตังหลาย หลายคนตี้เกยถูกหวยน่ะ เวลาเฮาถูกหวยเฮาหยังมาม่วน เล่นหวยมา 100 งวดอะ บ่ถูก 99 งวดอะ ถูกงวดเดียวสะใจ๋ กูได้กิ๋นเงินเจ้ามือ อี้โลด เสี่ยงมาเป๋นเต้าใดเต้าดี บ่ว่ากั๋น ได้เหียเตื้อง แล้วใจ๋ได้กิ๋นคืนครับพ่อง เกินไปลู่เจ้ามือกิ๋นเหียกู้งวด งวดนี้ได้คืนมา ปอโตเก็บสตางค์ใส่มือซ่อน จะไปเดือด อีวอกนะ ถามกิ๋นจีลาบกูสองรอบแล้วตะวานี่ ตังค์เปิ้นยังบ่มาส่งนะ ถามยืมสตางค์กูละ เก็บซ่อน จะไปเดือด เดี๋ยวอีนั่นจะยืม เดี๋ยวอีนั่นจะขอ เดี๋ยวอีห่านั่นถามกิ๋นจีลาบ เก็บซ่อนไว้ กั๋วเปิ้นขอ กั๋วเปิ้นกู้ กั๋วเปิ้นยืม ลองบ่มีสตางค์ใจ๊ผ่อเต๊อะ ต๋ายแล้วกูบ่มีสตางค์สักบาท ก้าไฟ 2 เดือนกูบ่ได้จ่าย เปิ้นจะตัดหัวกู สมาชิกก็สามศพแล้วกูบ่ได้หื้อเปิ้น เปิ้นก็จะตัดสมาชิกกู โฮงเฮียนก็จะดีเปิด ลูกจะเอาสตางค์ไปโฮงเฮียน บ่มีสตางค์สักบาท ต๋ายแล้วบ่มีสตางค์ใจ๊ กูจะเยียะอย่างใดนั่น เซาะหาตี้เปิ้งแล้วกะกำนั้น ใผมีเงินหื้อกูยืมพ่องอี้ นั่น เซาะหาตี้เปิ้งละ อันแรกไปหาใผ ไปหาป้อหลวง ป้อหลวงให้อยู่บ้านอี้ ใส่คอเส้นมะเร็งเมื่อไหร่เนาะ ไปหาป้อหลวง เออ เฮ้ย บ่อยู่บ้าน ไปประชุมอำเภอปู๊น เอ๊ะ ปู่จ๋ารย์ให้มีเงินพ่อง บ้านเฮาประเภทศพเลิงงานเลิง ปู่จ๋ารย์บ้านเฮานี่งานดีจะต๋าย ปะโธ่ ไปหาปู่จ๋ารย์ เอ้ย บ่อยู่ ไปงานมุ ตั้งท่าขุมเงินวะ บ่อยู่บ้านอยู่จองอีก เดือดหื้อเปิ้น เอ๊ะ กูจะไปหาใผ ตี้เปิ้งสุดท้ายคือใผ ตุ๊เจ้าอยู่วัด มันตึงไปต๋ายตี้ไหนอีกวะ เตียวไปหาตุ๊เจ้ากะ อันดับแรกหันหน้าตุ๊เจ้า ย่ำตันว่าหยังสักอย่าง แต่ละตะมือใส่ตุ๊เจ้า ห้ามปฏิเสธ กูย่ำตันว่าหยังสักอย่างเตื้อ เนี่ย ตุ๊เจ้า ปอดีอี่ปี้เดือดร้อนหั้นหน้อยวะ เออ ปอดีของมึงอะ มันปอร้ายของกูเพ่เนาะ น้อยของมึงอะ กูอี่โดนตั้งแต่หมู เนี่ย ปอดีอี่ปี้เดือดร้อนหน้อยตุ๊เจ้า ตังค์อี่ปี้วิดไป 4,000 ปี้เกียมสตางค์จ่ายก้างวดรถกู้เดือนกู้เดือนน่ะ โห เดือนนี้หลานเอารถไปฉแลบ ตังค์วิดไปเหียบ่าเดี่ยวนี้ เอาไปซ่อมรถหื้อหลาน ปี้วิดไป 4,000 ปี้จะมาเปิ้งบุญตุ๊เจ้าเนี่ย บ่ต้องห่วงตุ๊เจ้า เครดิตปี้ดี สิ้นเดือนซ้ายแน่นอน เนี่ยได้อะ เปิ้นมาขอเปิ้งเฮา ก็จะไปได้จ้วยไป เคาะก้นบาตรพระประจ๋ำวัน ตู้บริจาค พระอุปคุต มหุในถุงย่ามถุงหยัง ตึงเหรียญบาท เหรียญ 5 เหรียญ 10 ตึงใบ 20 ใบ 50 ใบ 100 เคาะมานับตวยกั๋น เออ ได้หมดละ ครบละ 4,000 เอาหื้อยืมไปก่อน ใส่ถุงแส้วปิ๊กไป ปะ จะมาเต๊อะ ตังเหรียญตังบาทใจ๊ได้เหมือนกั๋น จ้วยกั๋นไปก่อน สิ้นเดือนมันก็จะซ้ายละ อี้เนาะ บ่กองเถิงเวลาซ้ายสตางค์ ปี้น้องศรัทธาตังหลาย บ่กองเถิงเวลาสิ้นเดือน เฮาไปตวยหาสตางค์ปะมันเต๊อะ อาแฮม มันจะบ่เหลียวมา ไปตวยหาขำบ้าน ประตู๋บ้านก็บ่ใจ้หาปิดนะ เกิบก็ถอด ตี๋นเข้าใดเปิดทีวี อี้ อี้ อยู่บนเฮือน ฮ้องไปเต๊อะ มันจะบ่เหย ปะกั๋นก๋างต้าก๋างตาง ปี้มานี่ก่อน ปี้ยืมสตางค์ตุ๊ไป ปี้บอกตุ๊ว่าใด แล้วปี้บอกตุ๊ว่าใดอะ ก็ปี้บอกว่าปี้จะซ้ายสิ้นเดือน ปี้ก็ตึงบอกแล้วลูว่าปี้จะซ้ายสิ้นเดือน ปี้บ่ได้บอกว่าเดือนนี้ นอน กูโดนไปแล้วหนึ่งบอบ ทวงไปทวงมา อ๋อ ตุ๊เจ้าใจ๋เย็นๆ เออ ใจ๋กูแต่เย็น กระเป๋ากูไปฮ้อนสตางค์วัด บ่ใจ้ตังค์กูคนเดียว มาได้หนองยืมไปนี่ ทวงไปทวงมา ธัมโมสังโฆ ตังโมอี้ ต๋ายไปตวยกะ โอ้ ยังมาว่าเฮาอย่างอี้อยู่นะ เปิ้นเป๋นหนี้กั๋นกรุงเทพฯ ปุ้นเป๋นล้าน เปิ้นยังบ่ทวงกั๋น อันนึ่งมันเปิ้นกรุงเทพฯ เปิ้นมีเงิน อันนึ่งนี่มันกู ตังค์ 4,000 มึงว่ากูเซาะได้ง่ายๆ ก้า เตศน์คืนนี้ได้บ่ได้มูนี่ ถ้ำแผวตันอยู่นะตุ๊ปี้นะวะ ปี้น้องศรัทธาตังหลาย อย่างว่านะคนเฮาชอบความสุขสนุกสนาน อะหยังก็ต๋ามความม่วนความงามนิยมกั๋น ดังนั้นคนเฮาต้องพิจารณาหื้อได้ว่า อะหยังก็ต๋ามความสุขมันมาเป๋นกู้กั๋นกับความตุ๊กข์ ปี้น้องศรัทธาตังหลาย คนเฮาเกิดแก่เจ็บต๋าย คนเฮาจะมีความตุ๊กข์อย่างหยัง ตุ๊กข์ด้วยก๋านเกิด ตุ๊กข์ด้วยก๋านแก่ ตุ๊กข์ด้วยก๋านเจ็บ ตุ๊กข์ด้วยก๋านต๋าย ทุกข์ในอริยสัจสี่ ปี้น้อง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค กำว่าทุกข์หมายถึงอะหยัง บางคนอาจจะบอกทุกข์หมายถึงความไม่สบายกายไม่สบายใจเป็นทุกข์ อันนี้คือตุ๊กข์ตี้ตุ๊เจ้าอู้มาตะกี้ แต่ทุกข์ในอริยสัจสี่หมายถึงทุกข์คือสิ่งที่ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ อะหยังก็ต๋ามตี้มันอยู่สภาพเดิมบ่ได้นะเป๋นตุ๊กข์ ปี้น้องว่าร่างก๋ายเฮานี่นะเป๋นตุ๊กข์ก่อ ร่างก๋ายเฮาเนี่ยก็เป๋นตุ๊กข์ เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันอยู่สภาพเดิมไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนแปลงไปในตางตี้เสื่อมลง ปี้น้องว่าร่างก๋ายเฮาเสื่อมโทรมลงก่อ จากเป๋นละอ่อน โอ้ เป๋นดีฮัก ใหญ่ขึ้นมา ผิวพรรณหยาบขึ้นละ ลองเป๋นสาวเป๋นบ่าว หน้าต๋าผิวพรรณดี เลยเลข 3 เลข 4 ขึ้นไปมันสูงแล้วลูก มันป่องออกตางข้าง ความหล่อความสวยหายไปแล้ว เลยเลข 4 ไปเริ่มละ ผมบนหัวเริ่มไปละ ผิวพรรณวรรณะจากเกยขาวเกยใส เริ่มมีปันแดงปันดำ เริ่มมีสิ่งบ่ดีบ่งามผุดขึ้นมาในร่างก๋าย ร่างก๋ายตี้เกยดีเกยงามก็เริ่มเปลี่ยนแปลง ตุ๊เจ้านี่เริ่มละเจ็บแข้งเจ็บขาปวดข้อ เป๋นโรคเกาต์หั้น แต่ก็บ่ใจ้เป๋น เดี๋ยวเริ่มเป๋นมาละ เลยเลข 5 เลข 6 ขึ้นไป ปี้น้องศรัทธาตังหลาย เอาละกำนั้น ผมหงอก ผมขาว ต๋าฝ้าต๋าฟาง ไปไหนเป๋นตุ๊กข์เป๋นยาก ลุกก็โอย นั่งก็โอย 70 80 ก็มารอวันต๋ายหาเมาะ เป๋นทุกข์ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ร่างก๋ายคนเฮานั้นเป๋นทุกข์ เพราะทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ ดังนั้นตุ๊กข์ตี้สุดก็คือหยัง ตุ๊กข์จากตี้เกิดจากก๋านพลัดพราก ต๋ายจากกั๋นก็ดี หนีหายไปจากกั๋นก็ดี เป๋นตุ๊กข์ ทุกอย่างเป๋นตุ๊กข์ ศรัทธาปี้น้อง ดังนั้นคนเฮาต้องพิจารณาตรงนี้ได้ละ อย่างนั้นเกิดขึ้นมา ตั้งอยู่ดับไป คนเฮาเกิดมาปี้น้องศรัทธาตังหลาย ฮักกั๋นจังกั๋น เมื่อยังคนต๋ายเป๋นผีหนีเป๋นเปิ้น ต๋อนเป๋นคนฮักกั๋นศรัทธาปี้น้อง คนนั้นก็ผัว คนนี้ก็เมีย คนนั้นป้อ คนนี้แม่ คนนี้ลูก คนนั้นปี้นั้นน้อง คนนั้นเปื้อนฮัก ต๋อนเป๋นคนนะฮักกั๋น ต๋ายไปปุ๊บปี้น้องศรัทธาตังหลาย สุมาเต๊อะ ใผไปนอนไปพ่องอยู่ในปราสาทพวกคนเดียวหั้น บางคนเป๋นแฟนกั๋น ฮ่าๆ กั๋นปี้น้อง บ่หันหน้ากั๋นเนี่ย เซาะหากั๋นไขว่บ้าน ยิ่งเป๋นผัวเป๋นเมียอยู่ตวยกั๋นใหม่ๆ ฮ้องหากั๋นเป๋นดีม่วนดีฮัก เอ๊ะ มันไปไหน มันบ่เข้าบ้านเข้าจอง ค่ำก็ค่ำ มืดก็มืด ขอเซาะขอเอิ้นหากำหมอ เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่ที่รักจ๋า นี่หรอ โป้นไปสักปี๋ปะกะ มันไปหาป้อมันตี้ไหน ค่ำบ่เป๋นค่ำ บ่เข้าบ้านเข้าจอง ยุงก็นัก กูขอเอิ้นหาสักกำเนาะ มีนาย มีเพ นั่งหาป้อ มีบ่ผี มีบ่หักคอ ถามกำเดียวด่ากูเป๋นซอก ยิ่งบางคนเป๋นแฟนกั๋น สมัยบ่าเดี่ยวมันสมัยโทรศัพท์ อย่าศรัทธาปี้น้อง